ครับมาดูครับ อันนี้นะครับ ก็ต้นมะคาต้นนี้นะครับ ลงไปเมื่อวันที่ 17 ครับ เดือนที่แล้วนะครับ ก็อีก 4-5 วันนะครับ ก็จะถึงเดือนนะครับ ก็มาดูต้นเขานะครับลำต้นของเขานะครับ เริ่มรากเริ่มเดินแล้วนะครับ เพราะว่ายอดเขาเห็นไหมครับยังไม่ถึง 1 เดือนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าอันนี้คือเป็นยอดใหม่กิ่งใหม่ที่เขาแตกออกมานะครับ 1 2นะครับ 3 4 5นะครับ ถือว่าต้นนี้รากก็น่าจะเดินดีมากๆเลยนะครับสำหรับมะคาเดเมียนะครับ อันนี้อายุยังไม่ครบ 1 เดือนนะครับ ก็ด้านข้างก็มีการเริ่มทยอยแตกกิ่งใหม่ ซึ่งตรงนี้เป็นกิ่งพันธุ์ดีนะครับ ไม่ใช่ตัวกิ่งใหม่ของตัวต้นสต็อกนะครับ อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ดีนะครับ เพราะว่าอยู่เหนือดินนะครับ